นี่สุ่มฟรีว่ะ มาดิโคมองโคมัง อาจจะต้องใช้สูตรเล็กน้อยนะ โรมาริโอเฮ้ยไอ้ที่โรมาริโอร่างหนุ่มเหรอ
อืม
เชื่อแม่งยังหล่อยี่สิบเจ็ดโหยี่สิบเจ็ดก็ไม่หนุ่มแล้วเฮ้ยมึงเตี้ยกว่าเมสซี่เหรอ
เตี้ยเหรอหกเก้า
ไอ้เชี่ยเตี้ยกว่าเมสซี่
เตี้ยแต่ว่ามันคล้องคัล้องนะ
กองหน้าต วตัวเล็กแล้วมันจะมงไม่ดีอะสิ
ดิบบิ้งโคตรดีอะ
jumping นี่ไง jumping หกสิบสี่ jumping ไม่ได้เรื่องเลย
ดิบบิ้งโคตรดีอะของบอลก็ตัว
heading โหมงยังเฮียเลยมงไม่ได้เลย
มันเป็นตัวแบบว่าซอดซ่อง
อืม
แทงดีเลยอะ ลองไปเล่นเลย
ดูเป๊ปดีกว่าเฮ้ยเป๊ปการ์ดมันแปลกๆว่ะการ์ดมันทำหน้าแปลกๆว่ะ อายุยี่สิบ ปีเก้าสอง อ๋อเชนเตเตอร์ด้วย จะได้เลือกใช้ล้างสิบห้าบาททันที ถ้ามันออกกันนะวิ่งมันจะบรรทัดด้วยสัตว์
มันมีแล้วนี่ ครบเครื่อง
โอ้ยจับ มีดัมทัดด้วยว่ะ โลล็อเทดพาร์ทวิชั่นนารีพาร์ท มีสกิลเดียว
มีแต่อยู่ใต้
อืม นักเกตหรอสกิลเดียว
กาก
โคมองดูโคมองดิ
กากจัดเลยอะ
เดทอย
ไอ้เหี้ยโคเลียม
โลสกิมเมอร์กับคอเทส
โลกิมเมอร์
กูดูนี้มึงยิงแรงกันนั้นไหนไปสิบห้า
เป็นไง
บ้าไปเลยไปสิบห้า
ของล่างเหี้ยอะไรสัตว์ตัวอะไรมันเอา
เฮ้ยกองหลังลูกของเจ็ดสิบห้ามึงเล่นแบกได้แน่นอนอ้าวไม่ได้ด้วย
มัน มันเอาไปเล่นกลาง
ยืนออ ดี เอ็ม เอฟ ได้
มันเอาไปยืนกลางยืนกลางรับ
ดีว่ะดีว่ะ
ขายขายเดทอยอ่ะ
จัดเลย สองสาม สี่ออกปุ๊บกูจะกลับผางงามๆสามที ฟบ เกลือเหมือนเดิม ขายดานี้ลาบ้าเก็บไปทำไมอะ
มันจะได้ไอ้ นั่นมาดิ ไข่วาสารอดอะไรนะนาติโกสุนะ
สล็อตสล็อต ขายแม่งมาแล้วไอ้สัส มันมีอีเวนต์ห้าสิบทองนี่หว่าฮะ
อืม
จัดเลยกูอะ
ห้าดาวอยู่
เก็บห้าสิบทองสักหน่อย อีเวนต์ที่ไอ้นี้ที่สเปน
อืม
เล่นง่ายอยู่ตัวสเปนเยอะๆอยู่อะ มาซ่าเลย มาซ่ามีเมสซี่มีเนย์มาร์ มา เล่นตาเดียว แต่ก่อนมันต้องให้ชนะตาที่สามนะถึงได้ทองแต่มันปรับใหม่เป็นตาแรกก็ได้เลย
อืม นี่นี่แล้วก็ดีแล้ว
อืมแล้วต้องเล่นเยอะนะ
อืม
นี่ไงตัวกูยังครบ แล้วอินตากูมายืนฝั่งนี้ทำไมอ่ะ อืมอืมอืมกูตัวดีกว่า นี่ สเปน เอออาสาก็มี เอาประตูมาทำไมสองคน นี่ คนเด้ว่ะ ปะเป้ ทางนี้ดีฟ้าปะเป้อะ วินิซิอุส โจเบลลิงแฮม เฮ้ยค่าพลังลดเยอะเลยวะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ห้าสิบแปดฟอร์มเอแล้ว ใครวะ อืม ไม่รู้จะเอาใครวะมันดีคนวะ โอเคโอเคเอาแค่นี้ แค่นี้ก็ สุดละ ไอ้กล่องหน้ากูไม่ครบนี่ไงบิ๊กเคอร์เลอร์ไปอีกตัวหนึ่งจบ สร้างแท็กติกเลยอะเข้าเกมจะได้ไม่ต้องตั้งเยอะ เคาน์เตอร์สองตัวเลยครับ ไอเคอร์ลิงไว้เมสซี่บอกเลยได้บิ๊กเคอร์เลอร์แน่นอนเกมเนี้ย โอเค จะได้เป็นแปดร้อยห้าสิบทองแล้วก็คาดิกห้าสิบทองก็ไปเก้าร้อยทองแล้วก็ไปสุ่มไปซื้อแพ็ค บิทเคอร์เลอร์ เราเจอบาซ่าเหมือนกันด้วยว่ะเฮ้ย มาดิ โอ้เรามุกไร สี่ สามหนึ่งสอง ลิงอัพไป มียานะ โอเค
Os clubes estão
บาซ่า
realmente prontos para
ห้าสิบทองกูมา
este certame que começa hoje.
เพื่อบิดเคอร์เลอร์
Vamos ver quem vai sair mais contente
เฮ้ยเมสซี่วะ
depois dos noventa minutos.
กูใจเย็นต้องเล่นแบบใจเย็นไว้หนึ่ง
Olha, não dá nem para descrever o show das arquibancadas.
มาดิ มาดิ เมสซี่
Incrível o que fazem as torcidas.
ถึงบอลหืม ดักไว้เป๊ป
Você que chegou agora, a partida já começou, hein? Barcelona
เนย์มาร์มันจะไปไหน เฮ้ย
tem que caprichar um pouco mais, tem que caprichar nessas metidas de bola.
อือหื อ โอ้ โห จ่ายบอลย้อนหลัง
Recebe Neymar. Neymar!
อ้าว โดนว่ะเฮ้ย
Que
ไปโดนมันเตะเบาเบาจัด กูตัวกูรับไม่ได้ใช่เลย บอลเบาๆไอ้เชี่ย
Para a torcida já é quase que um mito, já não é mesmo.
อืม
Depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil para ele e para a equipe dele.
เอาดิ แทงไป ดิ
Um gol fruto de muita concentração, finalizado com gosto.
เฮ้ยเฮ้ย
Pulmão para pressionar assim, explorar o contra-ataque e ainda converter em gol.
กาเลเบล กาเลเบล ชิบผ่านเนมา เนมาผิวเถอะวะ
Com esse gol no início,
เฮ้ยจังหวะนี้ลิงอัพไปดิโอ้โหกูโยนให้เบล อ้าว
Esse time dá gosto de ver jogar, Milton, que bacana.
เฮ้ยโอ้โหบียะ
E ele chega para afastar o perigo.
ยึกยักยึกยักอะไรอยู่ได้ แปะไป ใครนะเป๊ป แทงให้เมสซี่บิดเขาโอ้โห เชียลงๆแม่งบิดออก อะไรวะเมสซี่ เว้ยเสียดายว่ะสวยจัดรู้เมื่อกี้โล่งๆเลยอะ เร็วๆดิกูตัวสั้นมึงอย่าลีลาให้ กูยิ่งโดนนำกูใจร้อนไอ้เหี้ย สวย เมสซี่ทำช่องไปอีกแล้วบิดต้องบิดต้องบิดเคลเลอร์ โอ้โห ชูอาเมนี่ เฮ้ยได้อยู่โยนดิ ทันไหมเนี่ย อี จังหวะเดียว มา เป็นสั้นๆพอ มันมาไม่ทันแล้ว โหไม่ทันว่ะ บิดเขาโอ้โหเชี่ย ง้างมาแล้วนะเมื่อกี้ สวยสวย สวยเบล ให้เมสซี่ดิ นิ่มๆไปดิ เมสซี่ เมสซี่ บาซ่ามันต้องเมสซี่ดูวะ หนึ่งมันเลส มีโอกาสทางเนี้ยห้าสิบทองอะ มาเล่นกูจัดห้าสิบทองก่อนเลยอะ โชว์ไปดิเอาชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว เออกูตัวรับไว้ จะโดนไว้สัตว์ กูเพิ่งซัมเมอร์เมื่อกี้นี้ไอ้เชี่ยมึงจะตีห้างอย่างเงี้ยเหรอ วันทู วันทูดิ กาเลเบล โหไม่ทัน เสียดายวะ เสียดายวะ ขอแก้ตัว เมสซี่ขอแก้ตัวโอ้โห เมสซี่ เฮ้ยเมสซี่กูเป็นไรวะ หมายว่าเมสซี่มึงโห มึงไม่เข้าฟอร์มมึงเลยวะ
ต้นอะไรวะ
เมสซี่กูแม่งไม่เข้าฟอร์มอ่ะ ปั่นลงลงสองรอบแบบ ปั่นออกใช่เลย
เนี่ย
เออ
มันอ่อนกว่านะ
พักใกล้เกินมันวิธีเคเลอร์มันจะทำงานได้ไม่ดีวะ ต้องให้มันไกลๆหน่อยๆมันจะมีระยะยิงมันอยู่ เฮ้ยแล้วกูโดนไปเนี่ยวันถูมาเนี่ย เนย์มาร์มันจะไปได้เนย์มาร์ไอ้สัส เคลียร์ทิ้งมาก่อน แปลกๆว่ะกูรู้สึกว่าเนย์มาร์มัน หลุดมายิงกูจะบ่อยเกินไปแล้วนี่ไงมาเยอะเนย์มาร์ โอ้โหโดนจนได้ แม่งเอ้ย ใครยิงกูวะเมสซี่เหรอ โหกาเรเบลนี่ว่าไอ้สัตว์โอ้ เพิ่งจะตีเสมอมาได้เมื่อกี้นี้ ห้าสิบทองมันตึงทำไม ตึงก็แรงอีกห้าสิบทองเลย คนในห้าสิบทองอ่ะมันเล่นตึงกว่าแรงกว่า มันเอาเป็นเอาตายกันอะมีรางวัลอ่ะ
Tá meio cochilando na sala.
โอ้ยเชี่ย
Verdade mesmo. Teve gol de todo lado, várias
เอากูตุกอีก
Foi um bom jogo até aqui, meu.
สวย
Para você que chegou agora, o segundo tempo
สวย
começando.
ไปดิเนต้า
É, o time ficou devendo mesmo pro primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido. Eles têm quarenta e cinco minutos para tentar mudar a história desse jogo.
มาดิ มาดิโหแม่งกระตุกว่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้เปิดพัดลมด้วย เฮ้ย เฮ้ยกระตุกกูยังฝืนเล่นอยู่ กูยังฝืนเล่นอยู่มาดิ ยิงเอง โหกระตุกอะไรวะไอโฟนเหี้ย ไอโฟนควยอะไรวะไอสัตว์
De um golpe de sorte para mudar a situação.
โอ้โหโชบกูอย่างนี้เลยเหรอ
Barcelona está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão pro contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né?
เฮ้ย
Porque eles não podem
เขี่ยทิ้งไปก่อน
contra-golpe, senão não vai dar certo. Arremesso lateral.
มา เปลี่ยนตัวเลยแหละ สู้ไม่ได้วะ โห ตัวกูดีก็เยอะไอ้เหี้ย เปลี่ยนเลย เฮ้ยเป็นผิด ฮาซา อิโก้จูดเอาจูดดีฟ่า ตั้งเอสก่อน โอ้แม่งแลกจัดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยอิโก้ก็ดีว่ะ เอาจูดก่อนนะ เนมามาเป้เนี่ยเป้ ต่อไปก็ใครอะ จูด เอ้ยอิโก้ไอ้สัตว์ พูดผิดพูดถูกไอ้เหี้ย อ่าไอ้เหี้ยตอเลสตอเลส ปั๊บ เคาน์เตอร์ทาร์เก็ตดิ ยิงให้ร้องไอ้สัตว์ข้างล่างเนี่ย เมสซี่ก็เปลี่ยนมาแล้วอ่ะ อิโก้กับจูด มา มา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 เจอกูแน่ เออกูดีขึ้นแล้วกูดีขึ้นแล้ว กูดีขึ้นแล้วไอ้สัตว์มึงมามึงมามึงมาโอ้โห
Decidiu tentar na frente.
ที่แม่งหลุนว่ะ
É isso aí, mantém a
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
continua tentando.
อะไรนี้มึงจะไปไหนมึงนำกูอยู่นะไอ้สัตว์
Mas tem mais é que
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยๆคุยกันก่อน
Agora, Milton, precisam buscar o
ค่อยๆคุยกันก่อนไอ้สัตว์ จะยิงกูอย่างเดียวเลยนะไอ้เหี้ย
Andrés Iniesta. Passe rápido e curto.
เฮ้ย
Mbappé.
สวยปอเป้
Chance da coisa acontecer.
อิสโก้กระชากไปดิอิสโก้อิสโก้
Deixou o marcador para trás.
โอ้ยอะไรเนี่ย
Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão.
โอ้ปอเป้กูปล่อยบอลออกใช่เลยโอ้เหี้ย
Neymar.
โอ้โหโดน
Nas costas da zaga. Ele estava esperto no lance.
เฮ้ยโอ้โหอาราบากูจบจบแล้วจบเกมแล้ว finishing สัตว์
Que defesa!
กูยังอยู่เฮีย ลูกเดียวมันได้ห่างมาก เขาดิ มันจะดึงเวลาแล้วเนี่ยอ้าวมันลุดยังไง มึงจะดึงเวลากูใช่ไหมสัตว์ ไม่ให้มึงดึงเวลากูหรอกอีตัว
Parece que ele não queria
เฮ้ยมึงไม่เปลี่ยนตัววะเอ้า
Este é
บอทแม่งไม่เปลี่ยนตัวให้กูเหี้ย
Torres.
เสาแรกไปดิ
E ele tira a bola da
เฮ้ยมึงเล่นบอลดิอะ
jeito.
เฮ้ยมันยืนนิ่งทำไมนะไอ้เหี้ยมันหลุดนี่ว่ะ
Agora é com isso.
ไอ้ชิ้นนี้มันหลุดสวยเพื่อน โอ้โหมันมาแล้ว
Finalzinho da partida.
โอ้โหถ้าใจเย็นเลยเฮีย เฮ้ยมันปิงไงวะ
Courtois.
เฮ้ยมันปิงไอ้สัส
Entrada com tudo para fazer o
มันปิงโอ้โหไอ้พ่าย
Defesaça do goleiro. Segurança.
เฮ้ยมันถ้ามันออกกูยังยิงมันไม่เข้าเลยอะ โอ้โหกากจัดเลยกูนี่
Escanteio.
ปล่อยมันมันออกกูยังยิงมัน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 ไม่ได้อะ มันมันมาแล้ว
Deu o passe curto.
จบแล้วกู
Na área. Bellingham.
จูด
Messi.
เฮ้ยโอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้าย เอาไป
A marcação se antecipa bem.
โอ้ กูทำไม่สำเร็จ ห้าสิบทองกู
Barcelona
ต้องมีงานแก้
decepcionado.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Mesmo com todo o
โอ้แล้วกูเล่นอะไรเนี่ยโหดูไม่ออกเลยทีมแม่งเหมือนกัน เอ๊ะภารกิจแม่งไม่สำเร็จว่ะ เชี่ยนี่แม่งตึงจัด โอ้ห้าสิบทองกู กูต้องมีงานแก้อีกรอบใช่ไหมเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยกูท้อเลย แค่ห้าสิบทองกูทำไม่สำเร็จ
ทำได้
เซ็งว่ะ